สัวเจ็ดปีดีเจ็ดหน บ่ได้ว่าฝันเลยว่าไอ้ของข้าสิเป็นคนแบบนี้ อารมณ์นี้ลุกมาโยกนะครับสาวซ้ำหน่อยสามสาว โอ้ผู้สาวซ้ำน้อยช่างงามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยังสิบสี่สิบห้าควันตาน่ารักน่าชังเป็นบุญปางหลังที่มาได้เจอแม่คุณ มักผู้สาวซ้ำน้อยแต่แต่เฝ้าคอยเมืองมองเนื้อนิ่มละมุน ใจดวงนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญ ไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนคงแสนเศร้าใจ โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละโอ้ยคนงามอยากสิตามไปฮอดเฮือนซานสิได้บ่สิไปถามเจ้าจอพอเจ้าละสิว่าจังใดอายมีใจจริงนั้นความฝันนั้นบ่ห่างอายพร้อมเบิดสุยางหวังสร้างจะมันอีหลีใจดีใจนี้แน่นอนอ่ะใจดีใจนี้แน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนบังอ่อนเลยนะ จะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาพี่ปรารถนาน้องมาเคียงกายจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใคร ที่ไหนอีกเลย ขอมอบใจนี้ให้ผู้สาวซ้ำหน่อย <laughs> ผู้สาวเหลือหน่อยป่ะ โอ้ผู้สาวซ้ำน้อยช่างงามเลิศลอยเนื้อคลอยมีแฟนหรือยัง สิบสี่สิบห้าควันตาน่ารักน่าชังเป็นบุญปังหลังที่มาได้เจอแม่คุณ มักผู้สาวซ้ำน้อยเด็ดแต่เฝ้าคอยเมียงมองเนื้อนิ่มละมุน ใจดวงนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญ ไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนคงแสนเศร้าใจ ยู โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละโอ้ยคนงามอยากสิตามไปฮอดเฮือนซานสิได้บ่สิได้บ่สิไปถามจอจอพอเจ้าละสิว่าจังใดอายมีใจจริงนั้นความฝันนั้นบ่ห่างอายพร้อมเบิดสุยางหวังสร้างจะเป็นอีหลีใจดีใจดีแน่นอนอ่ะใจดีใจดีแน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนบังอ่อนเลยนะ จะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาพี่ปรารถนาน้องมาเคียงกายจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่หลายใจ รักใครอีกเลย บาลาปะ
ทุกสมัยเจริญลุง ท่านเห็นไปแล้วคุณลุง สาวเจ้าทุ่งได้ไก่ทิน และฝนบ่ห้วยหำริน ดินอีสานเลยแห้งแล้ง บ่แดงจ้อยบ่คอยหวัง ละเมืองกรุงเทพเป็นที่ตั้ง ไผ่กะลังไปเมืองหลวงไปเสียงดวงหางานทำแล้วแต่กำสินำพอ บางคนเนาะไปถึงแล้วพอปานแล้วบินเซิน แสนลำบากเหลือเกิน เงินบ่มีสิจ่ายใส่คนจนไทยว่าแต่สวย ปลูกหมากโมเป็นหมากกล้วย จักสิอวยไปทางใด คิดคิดไปก็เลยงง อยากโกงคอขึ้นห้อง เขาทำน้องโบราณเว้าวาสนาของคนเฮา มันโมเน่มีแปรเปลี่ยน พอสงครามเป็นคนเขียน ขอกราบเรียนพวกพี่น้อง ให้ฟังไว้ อย่าสู่ลืม โอ้ยนี่น้อง โอ้ยสิมากลับบ้านกับเมื่อยเมื่อยอีเมีย
เสีย เดี๋ยวนี้เขาเดินทางมาฮอดลาดพร้าวแล้วได้อเสีย
เออ มันเมื่อยนี่แล้วคือฮอดเมียก็คือฮอดคือฮอดโรงงานก็คือฮอด
กลางแมนอยู่แต่ว่าผมนี่หิวเข่าวเต็มที่เลยครับเสีย
เฮานางพักสักวัน เนาะ
แมน
มาลามา ไอสิพามาโตเลย
มาพี่มาพี่มาพี่ว่าสิพานางพักสักวัน
กลับบ้านไปหาอีแม่ ถึงมาไอคงค่า เราสิเปลี่ยนไป เราสิลืมน้องลืมนุ่งก็ตามสร้าง
เมื่อยเฮาก็นั่งพักอยู่นี่สักวันเฮา
เสียดังทึ่งๆเลยครับ
เอาเอาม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 า
แต่ว่าไอวารีคนนี้นะบ่ทิมน้องทิมน้องดอก เอ้า สถานที่หมอชิดคนขึ้นมาหลายแท่น้องลา
เดี๋ยว
แต่ว่า
มีคนมา
ผู้ใดคือแต่งตัวทรงสง่าแท้
ฮะ
ทรงสิเป็นเงินมีทองอยู่
ก็สิแม่นซุ่มกระเจ้ามาขึ้นรถหั่นละ
เขาเจ้าก็สิมาเศร้าเมื่อยน้ำเฮานั่นละ
เอาจังซี่น้องลา ถึงจดตะแก่เราได้แต่เฮาก็ได้ จังไหนเฮาก็แบบไปขอเงินค่ารถค่าเรียนน้ำเล่าจากสี่ห้าร้อยพ่อได้หอดบ้านเฮาน้องลาเนาะ มาลามา อดเอาเด้อน้องลาเด้อหิวน้ำก็ได้
เอาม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 าเศร้าเมื่อยน้ำกันพี่เด้อ
โทษนะครับ
อ๋อยับเข้ามายับเข้ามา
อาเซียครับสวัสดีครับ
เอาเอาวัดดีวัดดีแม่นจังใดเป็นจังใดมาจังใดก่อนสิ ไปจังใดคือส่งมาอันนั่งเศร้าเมื่อยอยู่นี่
คือจังสี่ดอกครับอาเซีย คือว่าหมู่ผมเนี่ยซัดเซ่ปะเนจรตกการตกงาน
ฮะ ตกการตกงาน
ครับ บ่มีการมีงานเฮ็ดสะดอกครับว่าสิกลับบ้านนอกสนี่ครับเสียครับ
โอ้ยตกการตกงานพระจิครับบ้านนอก
ครับ
แสดงว่าไปเฮ็ดงานนี่เขาบ่จ่ายค่าแรงพวกตัวจริง
กับเมนอยู่ดอกครับเสียแต่ว่าไปอาศัยไปเพิงไอไส้เราได้ดีได้ดีเราก็ลืมน้องลืมนงหลายผู้หลายคนนี่ก็เลยสะเซปฏิจรเดินทางกลับมาว่าสิกลับบ้านไปยามอีแม่สะดอกครับเสีย
ไปหาอายหาไส้เขาบ่เบิงเขาบ่เหลียวแล
ครับ
หมายความว่าเขาไล่พวกตัวหนีตัวสิ
เมนแล้วครับเสีย
เป็นตาเลียโตนเสีย
เอา
ไม่ได้กินข้าวกินน้ำไปล่ะ
เขาก็เอาพวกนี้ไปเฮ็ดงานนั่นซึไปยังล่ะ
เอา
โรงงานเราอาจจะขาดคนงาน
ก็ดี เมีย โรงงานเฮาอาจสิขาดคนงานอยู่ผมก็ว่าจะสละครับเสีย
เอาจังสิ
เสีย
เสียมีโรงงาน
ฮะ
ถ้าแม่นออกไปสิมีเงินจ่ายเขาว่าล่ะ
สบครับ
เอาคำว่าเสียเขาก็ต้องมีตัวมีบ่มีเขาต้องหาให้เขาจนได้อีกตัว
จากบ้านมาหลายเดือนแล้วกลับไปนี่ประทาคนงานเต็มนั่นเด้
เสียมีโรง
คุณนายสิบ่ว่าสติ
คือสิบ่เป็นอย่างดอกสามสี่คนหนึ่ง
ให้เสียถามเนี่ยพวกตัวไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่แถวใดก็สิบ่ได้เงินได้คำมาบาท
อยู่แถวแถวลาดพร้าวพุ่นละครับเสีย แต่ว่าไอ้ไส้ผมน่ะ
แถวละ
เป็นผู้จัดการอยู่โรงงานจำจิตเฟอร์นิเจอร์สนอครับ
ฮะ
อยู่แถวแถวเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไหมครับเสีย
เอาเสีย
เอามาคือกันถ้าโรงงานเฮา
มันคือคือมันคือเฮือนเฮาแต่ครับ
เนาะ
เมียนคือโรงงานเฮาเลยเสีย
แสดงว่าอยู่ใกล้กับโรงงานเฮาได้นี่
เมียนอยู่
โรงงานเฮากับสายฟ้าเฟอร์นิเจอร์ไหม
สายฟ้าเฟอร์นิเจอร์
เออ
ซื้อโรงงานคล้ายๆกันติดๆกันว่ามัน สายฟ้าได้บอกเฮ้ย
เสียครับเสียบ่แม่นอยู่คนละฝากทางบ่เฮ้ยโรงงานตั้งใหม่เฮาไปหลายปีแล้ว
อาจเป็นไปได้
ซีเมนที่บอกครับเสีย ผมก็จำผิดจำถือก็กันแต่ว่าเขาไปนั่นแต่ว่าไอ้ไส้ผมก็อยู่เลาะๆแถวๆนั่นแหละครับเสีย
เออ
โรงงานนั้นเขาเป็นโรงงานคู่แข่ง
เหตุงานอยู่แถวนั้น
ครับ
ดอก
แต่ว่าอาเสียมีเงินจะ สี่หาลอยบ่ครับพ่อผมได้ควารถหอดบ้านนี่ไหม
โอ้ย
ว้าย แต่ซุ่มนี่ก็ตกรถ
เรื่องเงินเรื่องคำบ่ต้องห่วง เดี๋ยวให้น้องชายเขานี่จัดขาดให้ได้ค่ารถซ้ำนี่คนเฮาคนไทยซอยกันได้เฮาบ่ต้อง
จัง
หนักใจ
จังสันติครับเสีย
เออไปไป
ผมขอบคุณบางๆด้วยเสียเด้อ
เออเออบ่เป็นหยังเป็นหยัง
หากมีโอกาสโอ้ผมสิกลับมาให้การเด็กงานซอยเสียคือเก่าละครับ
นั่นเขาก็จะว่าเอาพวกตัวไปเฮ็ดงานนั่นอยู่เด้นี่
แม่นบ่ดูนี่
เออ
โอ้ยหมู่ผมบ่ไปดอกเขาว่าโรงงานเราหันหมู่ผมบ่ไปเป็นเน็ตขาดเลย
เออบ่เป็นหยังเป็นหยังบ่ขัดใจกันแต่ว่าก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยก็แล้วกันเด้ออืม
อาสัน เฮาแยกกันตรงนี้เนาะเสียเนาะหากมีโอกาส
เออ
หมู่ผมกสิบ่ลืมหมดคุณเสียและสิกลับมาเหตุการณ์ในงานน้ำเสียคือเก่าละครับ
เออนั่นละนั่นละอ่ะไปไปไปเฮาก็ขึ้นรถพร้อมกันเออไปไป
โอ้มารยาทดี
มาพอใจ
ทุกทุกคน
ผู้ใจบุญแล้วน้องมา
กระสันเรื่องเงินเรื่องคำนั้น
เฮาขึ้นรถพร้อมกันก็ได้
เดี๋ยวเฮาสิ คือรถพร้อมกันเราไปเอาอยู่ตู้ เอ ที เอ็ม เลยครับเดี๋ยวผมสิกดให้เลยครับเสีย
เออไปไป
แมนอยู่
เสียกะสิย่างไปพุ่นละไปเฮา
จะ ได้ของไปฝากเมียบ่ก่อ
ก็บ่ได้แล้ว
สังขารคนบ่เที่ยงแท้
มีเกิดแก่เจ็บตายสัตว์ทั้งหลายในโลกากระดังเดียวกันแท้ โอ้ยเด้ น้อบ่ว่าดีหรือแย่รวยจนก็คือเก่า บ่ว่านุ่มบ่ว่าเฒ่า บ่มีพ้นดอกวางตายเด้น้อ ขอเชิญน้องเลอาย มาสร้างสุมความดี ยามเฮาตายเป็นผีส่วนนี้สินำโย ดีสิพาสู้ไว้เป็นบุญได้หนุนทรง อานิสงส์สิทรงอยู่สู้ขึ้นสู่สวรรค์เดนอ ตอนเป็นคนวานาน ให้สาดเสืออย่าถือผิด องค์พุทโธเพิ่นตัดสิ่งดี อย่าควรเว้น หูจักกินหูจักเรียนอย่าหลงเลยดอกทางเสื่อมโอ้ยเด้นออีกทั้งพี่และน้องปองดองเข้าใส่กันเด้นอ บุญ คุณพ่อแม่นั้น มันยิ่งใหญ่มหาศาลสิ่งอยู่ในจักรวาลกะบ่มีเทียมเท่า บุญคุณโน้มบุญคุณเขา โอ้ยเฮากินจนเติบใหญ่ สัวสิเลี้ยงลูกได้ โอ้ยไข่ข้าว หลัง กะเสน โอ้ ยพระคุณ ล้น
เดี๋ยวเสียเดย่างไปก่อนเด้อ
รถแท็กซี่มาแล้วเสีย
พวกตัวจัดการ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ละในพระไข่หัวสถาดูอย่าเฝ้าเบื่อ อย่าเฝ้าไปลงเสือ ว่าหมอลำคณะนี้ฟังแล้วสิบ่มา อดใจฟังมันมันนิทานกันสิพันโบ ฟังคนนี้คนขดแม่นไผสิคือบาง ฝูงสถายค่อยจ่อรอไปให้ถึงแก่น สิลำแทนนกขาจัง มาลาล่างดอกยางคืน นี่น้อง มา ตั้งแต่ข่อยเอาพี่คงค่ามาอยู่นำรู้สึกว่าข่อยน่ะ มีความสุขมากมากเลยบ่เคยมีความสุขอย่างสี่จากเถื่อ การงานเดียวนี่ก็รู้สึกว่าดีดี คนน่ะสั่งเขามาสู่มือสเวนผลตัว โอ้ยมื่อนี้ข่อยว่าข่อยสิไปร้านเสริมสวยไปเฮ็ดเล็บ เฮ็ดผมจักเล็กจักหน่อยสนดอกเสริมสวมไป จักเล็กจักหน่อยพ่อให้ผัวหลักผัวหลง เอ๊ะคือมิดขี้มีเถอะล่ะ คนก็คือบ่มาเฮ็ดมาหยังอยู่ทางหน้าบ้านเอ๊ะลูกน้องไปทางใดเบิด จูดจังใดเขาก็อยู่มีความสุขมีแห้ง เออเว้าอีกซะเถอะอยู่น้ำพีคงค่านี่ จักเสียดแนวใดดี แต่ว่า พอสิย่างเปียไปเปียมาเมื่อกะนาอยู่หน้าบ้านนี่มันไปยังลูกน้องไปใส่เบิ
ไอ้คงค่า
ด เอา เนาะ
ไอ้คงค่าอายอยู่บ้านบ่
แม่นไผล่ะอยู่หน้าบ้านฮะ ผู้ใดอยู่หน้าบ้านหน้าซองน่ะ
มา
ฮะ
บะเพิ่นก็บอกว่าบ้านเลขที่หลังนี้เนี่ยนะ เพิ่นก็ว่าบ้านหลังนี้คักๆละแม่
เสียงกับบ่ค่อยคุ้นหู
ล่ะเอ้ย
แม่ป้า
คนอยู่นี่ค่อยคุ้นหูประจำเนี่ย
เข้ามาในเมืองกรุงแล้วให้เสนียมเกียมตัวเด้อ
จ้า
มา คงสิเป็นอาคาร
ย่างมึงนี่ได้แล้ว
แม่ป้า
ระวังหมากัดเขาได้ล่ะ
แม่ป้า
หมาพะนะเออ
แม่ป้า วาสนาวาส่งคือบ้านหลังนี้นะแม่ป้าเพิ่นว่านะ
แมนก็เรือหาดหลังนี่แท้แน่นอน
เสียงข่อยคือบ่ค่อยคุ้นหู
จ้าแม่ป้าเข้าไปถามมึงเด้อแม่ป้าเด้อ
เออเขาเมืองกรุงต้องเว้าไทยแม่นบ่
เอาพูดไม่เป็น
เออ
เอ
เฮ้ยคนอยู่ทางในมีคนอยู่บ่นอ
ใช่ล่ะ มาบอกแปลกๆแท้ผู้ใดล่ะเข้ามาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งกันนะ
มีเสียงคนอยู่ที่
มี
โอ้ ละอยู่ทางนั้นเด้อ เอา
ไว้
<laughs> ไม่อย่างมาคือส่งเตือนต้องทวงอีฉันบ่แม่นตายแหกดอกค่ะ
เกิดได้ไงมาอาบบ่นำสาบ่ผมฮะ
บ่สาค่ะเพราะว่าอีฉันเป็นคนบ้านนอก
เบิ่งกันนะข่อยเบิ่งกะคักกันนะ แม่นคนหรือแม่นลิงหรือแม่นชะนี
มันแบบ อันนี้บ่แม่นลิงค่ะ คิงคอง
เจ้าไปอีหยัง
โอ้ยมาถามหาน้องเขยสนอก
น้องเคยอยู่ใส่
น้องเขยว่าทำงานอยู่ทั้งนี้ล่ะก็เลยพาน้องพานุงมาถามหาน้องเขย
ฮะ เสียใจค่ะคุณว่ามันคุณจำหมายเลขที่ผิดละตี
เอาบ้านเลขที่แท้นะด้วย บ้านเลขที่สี่สี่แล้วก็ทับสี่นี่
จำดีปะ
จำดีจำย้อนได้ย้อนซื้อโลน้องเขยก็จำได้
ซื้อว่าอย่าง
คงคา
ฮะ
คงคา
คงค่าวะตี
มีคนซื้อคงค่าอยู่จึงอยู่หนีบ่ค่ะ
มี
เออข้าจังสั่นยืนอยู่หนีอีฉันที่ไปบอกน้องก่อน นี่ละ
จ้า
มีคนซื้อคงค่าอยู่
คงค่ามันสิมีคงค่าเดียวหรือว่ามีหลายคงค่า
มีอยู่บ่แม่ป้า
ท่านจังท่านไปถามเพื่อนดาลาเด้อ
แม่นแท้ เอาเพิ่นว่ากับบ้านเลขที่หลังนี้แล้วเนาะเอาเนาะแม่ป้าเนาะ
เออจำแท้แน่นอนบ้านเลขที่นี่ละละ อืม พาลูกพาเมียเขามาหาผัวเขาสันดอก
ฮะ
พาลูกพาเมียเขามาหาผัวเขา
อ้าว จังสั้นจะกระจำผิดแล้ว อยู่ในนี่มีคงค่าก็จริงอยู่แต่เขาบ่เคยมีลูกมีเมียมีเมียเขายืนอยู่พี่เจ้าจำคนผิดแล้วจำบ้านเลขที่ผิดแล้ว
เอาบ้านเลขที่แท้แน่นอน
มันจะเป็นไปไม่ได้
ขอเบื้องหน้าแน่สัน
แม่ป้า
อีของข้า
แต่คงค่าอยู่ใส่บัดนี้นะ
จังหวะ
ของข้าคะ
อันนี้คือสิเป็นคนใส่เพิ่นเนาะ
อยู่ใส
พี่ของข้า
เอา ห้องยังก็ดอกกระเดียเถอะนี่แหม่
มานี่อีพ่อผัวมานี่
คนกำลังพักผ่อนอยู่
เฮ้ย คุณพี่อีพ่อผัวคะ เดี๋ยวนี้มีคนมาถามหาตัว
ถามหาอหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยเขามาถามหาลูกหาผัวว่าท่านเจ้าไปเบื้องหน้าเบื้องตาดูคอยว่าคงสิบ่แมนดอกเขาจำเป็นเลขที่ผิดถ้าบ่แมนให้เจ้าไล่หนีเด้อเถ่าเด้อคอยสิไปร้านเสริมสวยไปทำเล็บทำผมซะก่อน
ไปซะ เดี๋ยวเขาสิเบิ่งมันเอง
จัดการให้มันดีเขาบ่มาคนถูกคนยากเด้ออีกอย่างหนึ่งเด้อเจ้าไล่มันหนีเด้อ
เฝ้าไปเฝ้าไป เอเบิ่งทางหลังคือคงบ่น้อง
จำดีๆนะเถ่า
แมนอีหลีตัวแม่ป้า
อย่า แม่นวะ เอา
แมน
คง
ไอ้ของข้า
คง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 
ยังละบัน
ไอ้
ไหน
ไอ้ของข้า ไอ้ เอาคือเฮ็ดหน้าจังสีดีใจแห้งบ่เมียมายามน่ะ
ก็ดีใจอยู่ละ
ดีใจก็จะเฮ็ดหน้าเบิดเจอเบิดเจอจังสั่นแล้วแม่น่ะอย่ามาพี่ไอ้
เป็นหยังกว่าดี
เมียข่อยมา
เป็นหยังไงกว่าสิมันโฆษณารถเอลิเบอรี่อยู่นี่
โว้ย บ่แมน
ฮะ
เมียข่อยมา
ว่าสิโฆษณาบริษัทรถเอลิเบอรี่อยู่นี่
บ่แมนเคียงดูดฝุ่นมึงจะเฝ้าเอา
ไอ้
ฟาด
วาสนาได้ยินข่าวว่าเจ้าได้เฮ็ดงานดี
เออ
วาสนาก็เลยมายามวาสนาเอาแกวบองกับข้าวเหนียวมาฝากไอ้พร้อมแหน่
เอา
ฟาด ไอ้ก็ดีใจอยู่ดอกเห็นเจ้ามาจังสีกระไดแต่ว่าคันมาหอดแล้วจังสี่มันสิอยู่โดนบ่ได้ได้วาด
เอาอยู่โดนบ่ได้จังใดวาสนาขออยู่แค่สองสามมือวาสนากะสิเมื่อดอกอาย
แมน
เอา
เนาะแม่ป้าเนาะ
สองสามมือจังไดวาด
เอา
ตั้งแต่อยู่มือเดียวมันก็อยู่บ่ได้ได้เดี๋ยวนี้
เอาคือว่าจังท่านคง
เอา ไอาย เจ้าอย่าว่าจังสันวาสนามาอยู่น้ำสองสามมือ
อืม
พ่อได้อบอุ่นในจิตใจ วาสนากะสิเมื่อดอก วาสนาอยู่น้ำเนาะอายเนาะ สามมือวาสนากะสิเมื่อดอก
วาด ฟังให้ดีๆเด้อวาดเด้อ ตั้งแต่อายจากเฮือนบ้านเฮือนซ่านที่เคยอยู่ ทั้งยีแม่ของเจ้าทั้งแม่ยาของเจ้านั้น อายย่างก้าวออกจากเฮือนหลังนั้นมา มาอยู่เมืองกรุงเทพรู้สึกว่าสิมีความสุขซะเหลือเกิน แต่ว่าวาด เป็นหยังจังบ่ถ่ายอยู่บ้านอยู่เฮียนเงินค้ำกำแก้วอ้ายกับสิเฝ้าส่งไปให้อยู่
อาย เงินค้ำกับแก้วอายสิส่งไปย่ามไหนเดี๋ยวนี้ที่ให้ที่หน้าเพิ่นก็ยึดไปเบิดแล้ววาสนาคิดฮอดอายว่าได้เฮ็ดงานดีวาสนาก็เลยมายามสนอก
วาด อันเรื่องยำว่ายำไอ้บ่ต้องการดอกวาด ต้องการคำเดียว กูนี่อยากได้ยินปากของมึง นำมาหาสแตกยัง
เอา คันเมียมายามผัวจังสีมันผิดอยู่วาย
พี่คงคะ พี่คง พี่คง ลืมกระเป๋าตังค์เมียพี่
ลืมกระเป๋าเงิน
อือ
เอาอยู่ใส่ล่ะฮะนี่
เจ้าคือบ่บอกเจ้าคือบ่ว่าให้ข่อย
นี่มันเป็นอยู่หัวบ่นอนติ
แม่นอยู่บ่
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
เอาอะไรมาหนีไป
แม่ป้า
และกำลังกำลังกำลัง
บอกเขาไปเขาเป็นยังไง
แม่ป้าไป
กำลัง
ฮะ
ใส่ล่ะ
กำลังไล่หนี
แม่ป้า
เขามาว่าจังไดล่ะ ฮะ
มันมันมาขอท่านซื้อๆดอก
แม่นบ่
แอน
แม่ป้า
ไปเที่ยวสะกอนจังมาไป
ไอ้คงคือว่า
ข่อยบ่ของข่อยบ่เสียใจข่อยสิเบิ่งให้ดีเจ้าสิไล่หนีหรือ
เขามาขอท่านว่าสั่นแม่ป้า
จังหวะที่บ่เสียจังไหนเดี๋ยวนี้ไปไป
บ่ไล่หนี
คง
ไอ้
คง
บ่ต้องมาเบาดอก
ไอ้ ไอ้บอกกับคนใส่เจ้าว่าจังไหนก็
มึงจะเอาผมมันออก
ว่าวาสนาน่ะ มาอีหยังก็ไอ้มาขอท่านว่าตีเจ้าคือบอกกับคนใส่จังสันไอ้
บาด ให้มึงฟังเอาไว้ เอาหัวใจออกมาฟังเบิง เดี๋ยวนี้นั่น อีแม่ป้าก็คือกัน
แน่แน่แน่มึงจะเฮ็ดเมียกูแม่ล่ะ ห้วย
วาด อ้ายนั่นอยู่กับโตว่าเคยมีความสุข มาอยู่กับคุณนายสายป้านั่น อ้ายอยากได้หยังเขาก็หาให้
เออเสียนปักด่ากูเดียว <laughs> ออกไอ้กูเนี่ย
ยามบัวตีเท้าลม ระบมทั่วไปทั้งตัว
ไปไปไปขึ้นเมื่อซะไป
ไป
ผัวที่เคยนอนนะ
เมียกูเมียกู มันว่าแม่นเสียนตัวนี่
มาสั่งอ้ำกำอาย ไม้มาตีไม
วาด
ค่อยๆบอกค่อยๆจากกันเลยค่อย
้มา อา บ่เห็นใจพันยา อดอาดอนเดินทางผ่าน
แน่แน่ค่อยๆค่อยๆจากกัน
คง
ไม่มาเห็นพี่เอาพวกเอามิงอมน
คงจังไหนจังหวาจังสั่นน้องหลา
สั่งมาทำ เมียแอบพน เออแต่ก่อนบอกเอ่ยทำ
หยับไปหลาถ้ามันใจอ่อน
เมียเจ้าอีหลีบ่
แสนอาวรณ์ว่ามาตีอังทวี อมเอา
เอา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 ตายแล้วบัดนี้น้องไพ่กูบัดนี้โอ้ยอีหลาลูกเอ้ย
โอ้ ย หลา
หามึงยันพี่มองกันเสียนปักดากกู
กง เมียมึงเดี๋ยวหลาห่วยอ่ะ
สงสารมี
มันว่าเมียนะมัน เมียนั่นฮะ
จ้าจ้า
โอ้ย โอ้ยยาสิ
สงสารมี
โอ้ยเมียกูอันนี้เมียกู
แน่นะเจ้า ยาวใจมาแข็งคู่ ตุลูเอ้ยปัวดอกไม้ ยามเมียได้มายองยาม
มึงอย่ามาไก่มันหลายกูสิคืด
หัว
เอา
พี่สั่งตัดตะคำบาน้ำเอาบ่เท่าคือ
คนคนแห่งยังมาจับมันไทยอยู่
ปง
แม่นสังเมียแนวใด จังปล่อยไหลเลื
วิกเมียกูได้หัน
อ ลง
หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้กูสิเตะปากมึงซะว่าเหรอ
จับเขามาดิ เมียอยู่ใส่ฮะ
คุณนาย
จะเฮ็ด
มึงเห็นว่าเมียเขายืนเท่าไหร่อยู่นี่
มึงตายฉับบ่
เดี๋ยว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 
ผัวนางเอ้ย
โอ้ย โอ้ เจ็บ
ไม่ต่ำปากกูดังปึกหมด
เจ็บ
ผัวนางเอ้ย กันบ่สงสารน้อง สิมีสองน้องบ่ว่า
เจ็บ
มีสองมีสองแนวไหน ฮะ
คง
บ่ต้องมาบอกไปเลย เปิดเฮียน
ไอ้โอ้ ขอมาเป็นทาสรับใช
มาเป็นยังกูไม่ต้องการน้องนั่งหนาจังมือนั่นไว้
้ ขอ มาเป็น
บ่ได้กูไม่ต้องการทุกคนไว้
โอ้ แม่มันคนอุ้มหมู
ก็มาเป็นทาสรับใช้ พอได้ไกลอุ่นอีชาย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่